วันนี้เราจะมารีวิวสวนฮอกไกโดที่เขาใหญ่นะครับพาลูกมาที่ ใหญ่มาก ต้องซื้อตั๋วตรงนี้ ทำก็สไตล์แบบสวนฮอกไกโดเลยอะที่ฮอกไกโดเลย แต่ถ้าคนเคยไปฮอกไกโดก็จะรู้ว่ามันเป็นเนินนะ ก็มีร้านคาเฟ่อยู่ตรงนี้ด้วย
ตัวนี้เป็นคูปองเอาไว้ลดราคากับคาเฟ่เราได้นะคะขอบคุณค่ะ
เอาเข้าทางไหน
ค่ะมีบัตรเข้าสวนหรือยังคะมาด้วยกันนะคะเชิญได้เลยค่ะ
งง เข้าทางไหนวะ เอา มันเข้าทางไหนอะ
ที่ได้ค่ะเฉพาะคาเฟ่นะคะ
อ๋ออยู่นู่น แล้วดอกทานตะวัน เธอต้องซื้อตั๋วไหมเนี่ย เธอต้องซื้อตั๋วไหม ซื้อแล้วนะฮะ ดอกไม้สวยจังเลยชาแนลนี่ดอกทานตะวันไหม มันทานตะวันดอกเล็กปะ ไหนดูตั๋วหน่อยสิ20 บาทเหรอตั๋ว
ไม่ไปถ่าย
อันนี้มันคือ20 บาท
ใช่มันคือ20 บาทกับค่าตั๋วค่ะโอ้โหดอกไม้สวยจังเลย เป็นทุ่งเลยอ่ะ
แต่แล้วให้หนูอีกแล้ว
เธอนี่ไง หมู่บ้านแบบเนี้ยหมู่บ้านไอ้ชิราคาวาโกะเนี่ย
มันไม่ต่ำมาก
ให้ทำเลียนแบบขึ้นมา เธอไปข้างบนน่าจะสวยนะที่เป็นเนินอ่ะเห็นไหมที่เขาขึ้นไปอ่ะไป
พากันไปไหน
ชาแนลมานี่เร็ว
เธอเราขอซื้อกาแฟก่อน
ได้ชาแนลมานี่เร็ว จะไปไหนอ่ะชาแนลขึ้นเนินเหรอ แดดมาแล้ว เนี่ยเดินบนภูเขาเหรอ โอ้ย
ว่าทำอะไร
ตกบาลื่น
บ้านนั่นเราแบบ
นางแบบน้อยเดินมาเลยเดินมาเลย เรามาถึงทุ่งลาเวนเดอร์แล้ว นี่คือทุ่งอันนี้คือดอกอะไรไม่รู้นะแต่สีม่วงนี่คือทุ่งลาเวนเดอร์ นี่ทุ่งลาเวนเดอร์ชนะไปทุ่งลาเวนเดอร์ไหม มาแทรกเข้ามาทุ่งลาเวนเดอร์มา เร็ว ทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ เดินผ่านทุ่งลาเวนเดอร์ด้วย เดินมาเลยไม่ต้องกลัวเดินมาเลย อันนี้มันคือกิ่งไม้เดินข้ามมาเลยชาแนลเดินมาเลย
ให้ป๊าเดินผ่าน
ให้ป้าเอาออกให้ใช่ไหม ออกให้แล้วค่ะ มาเลย ค่อยป้ารองเท้ารุ่น
มันโดน มันโดน
โดนอะไรมาเร็วมาเร็วโดนได้ไม่เป็นไรดอกไม้เฉยๆมาเร็ว มีผึ้งด้วยอ่ะ มา ค่ะ
เดี๋ยวป๊า
อยากอุ้มแล้วเหรอจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เดี๋ยวป๊า
ป้าอุ้มไม่ได้ป้าถือกล้องอยู่
มันโดน มันโดนมันโดน
อะไรโดนอะไรโดนถึงแล้วถึงแล้วมาป้าปล่อยแล้วนะ
เดี๋ยวป๊า มันโดน
ถึงแล้ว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 โอ้
มันโดน
อะไรโดนขา
มันโดน เดี๋ยวป๊า
โอเค เดี๋ยวอุ้มหนูก่อนแป๊บนึง มาเลยตรงนี้ไม่โดนตรงนี้ไม่โดนมา เห็นไหมตรงนี้มันเตี้ยๆ
มันโดน
ใช่ตรงนู้นมันโดนแต่ตรงนี้ไม่โดนค่ะมาเร็ว
อันนี้มันเตี้ยเตี้ยได้
ใช่ อันนี้มันเตี้ยๆค่ะโอ้โหสวยจังเลยนะเนี่ย
ยังไม่เดิน
เฮ้ยหมู่บ้านชิราคาวาโกะ ฮะ ใช่ไหม โอ้โห แซวเดินทุ่งดอกไม้ค่ะ มาแล้วป้าป้ามาแล้ว
ยังไม่โดน
ยังไม่โดนใช่ยังไม่โดนไม่เป็นไรยังไม่โดนหรอกค่ะ มาแล้ว
มันแค่เตี้ยเอง
ใช่มันแค่เตี้ยๆเอง
มันแค่เตี้ย
ใช่ไปที่หมู่บ้านไหม
ที่หมู่บ้านค่ะ
ไปไหมไปที่บ้านไหม
แล้วบ้า
มา เดินจูงนี่ไปที่บ้านแล้วไปที่บ้าน อุ้ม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  โอ้โหอุ้มดักอุ้มทั้งกล้องเลยแบบป้าเนี่ย โอ้โหสวยมาก ชิราคาวาโกะแน่เลย มีหินด้วยชาแนล
นี่หู
ตรงนี้เป็น ดอกแดงนะสวยมาก บ้านยายหนูนั่งอยู่คนเดียวเนี่ย ชาแนลตามมาเร็ว มาตามมานี่มาทางนี้ทางนี้ ตามป้ามา มาเลย
อันนี้มันคืออะไร
อันนี้คืออิฐมาเร็วมาเร็วชาแนลป้าไปก่อนนะ กำลังล่มๆนี่เลย มานี่เร็วเร็ว
ทำไมอันนี้มันคือ
มันคือก้อนอิฐค่ะ มาม่าอยู่นู่นเร็ว มันหนักนะมันหนักนะมันหนักนะหนีบมือนะ
ให้ป๊าช่วย
ไม่เอาไม่เอามันหนักมันหนัก ตรงนั้นมีดอกสีชมพูด้วยอ่ะ แต่ว่าเราจะกลับแค่นี้แหละ แต่มาม่าไม่ระวัง จ๋า ระวังค่ะ
อยากข้าม
จะข้ามไปไหนล่ะคะ นี่คือด้านหลังของบ้าน บ้านชิราคาวาโกะ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้อะ แต่ยังบานไม่เรียบร้อยนะ แต่ตรงนู้นอะทุ่งนั้นอะบานแล้ว เราไปดูหน่อยไหม เราวิ่งไปดูกันเพราะว่าทางนู้นเขากลับกันละ ดอกอะไรไม่รู้นะ สวย ตรงนี้มี เขาเรียกว่าอะไรวะ เสาแดงด้วยเสาแดงญี่ปุ่น โอ้ตรงนู้นก็ยังมีดอกไม้อีกนะเนี่ย ลองขึ้นไปดูซิ วิวจะสวยไหม โอ้โหเฮ้ย ขึ้นมาข้างบนแล้วสวยอะ สวยมาก สวยกว่าที่คิดนะ วิวภูเขาสวยเลยล้อมรอบด้วยภูเขาเลย ทุ่งดอกไม้เนี่ย สวยมาก อันนี้คือหมู่บ้านชิราคาวาโกะเขาใหญ่ครับ ตรงนี้ยังบานไม่เรียบร้อยนะ ถ้าบานเรียบร้อยก็น่าจะสวยกว่านี้อีกอ่ะ อันนี้เราจะลอง ไปขึ้นดูวิวนะครับ ดูวิวจากด้านบนดูว่าสวยขนาดไหน อันนี้เรากำลังขึ้นเนิน ก็จะมีคนถ่ายรูปอยู่เรื่อยๆ
สวย มันไอ้นั่นมันมองไม่ค่อยเห็นเลย
มาม่ากับยายหนูมาแล้ว
ไม่น่าถึง
ขึ้นได้ไหม
เก่งมากเลยค่ะ
ไปถ่ายรูปไหมคนสวย
เดี๋ยวรอ
เออว่ะ
เกือบแล้ว เกือบแล้วขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ โอ้ยขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้
เราดูวิวข้างบนสิสวยไหม วิวข้างบนสวยไหม โอ้โหสวยมาก
เราถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว มาเร็ว ชาแนล
นี่ยืนตรงนี้
ชาแนลเดี๋ยวก่อน อึด เร็ว
โอเค หนึ่งสองสาม
เร็วยิ้มให้ป๊าป๊าหน่อย
ทำไมอยากข้ามสะพาน
อยากข้ามสะพานอะไรเดี๋ยวถ่ายรูปนึง
อ่ะฉันดูภูเขาเห็นภูเขาไหมนุ่น โอเคไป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 โอเคโอเคโอเคเอามาม่าพาไปมาม่าพาไป โอเค